วันนี้ขออนุญาตใช้คำว่าสวัสดีน้องๆทุกคนละกันนะครับ ถึงแม้ว่าบางคนจะเป็นน้องจริงๆบ้างหรือบางคนจะเป็นน้องปลอมๆบ้างนะครับ ฮะ น้องใช่ไหมน้อง ปากบอกว่าน้องแต่หน้ามันฟ้องว่าไม่ใช่นะครับฮะ หลอกลิศหลอกเรื่องอายุลิศไม่ได้นะฮะสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับปิ้นรอยัลวิทยาลัยเนาะนะครับ นะฮะ ชื่อโรงเรียนมันน่ากรี๊ดมากเลยใช่ไหม อุ้ยจ้างหน้ามาดีจริงๆเลยลิศเนี่ยนะฮะ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับวันนี้มาสนุกสนานกับลิศกันนะครับสนุกสนานกันนะครับข้างหลังนะฮะข้างหลังเนี่ยใครอยากสนุกใครอยากปลดปล่อยเต็มที่ได้เลยนะครับมาสนุกกับเสื้อเขียวๆข้างหน้านี้ก็ได้นะครับไม่ต้องกลัวพวกเขานะครับพวกเขาไม่กัดนะครับไม่กัดแน่นอนนะฮะ พี่ฤทธิ์ฉีดยาให้แล้วอ๋อ วันนี้เนี่ยสิ่งที่ฤทธิ์พูดไปบางทีอาจจะไม่ใช่มุกนะฮะแต่ว่ากลายเป็นเสียงกรี๊ดขึ้นมานะครับหน้าม้านะฮะหน้าม้าของฤทธิ์เองเอ๊ะทำไม ไมค์มันเสียงเบาๆค่อยๆขึ้นลงอ๋อครับ นะฮะวันนี้มาสนุกด้วยกันไหนใครไปสอบมาบ้างเมื่อกี้ใครสอบมาบ้างเอ่ยโอ้โห มองไปข้างหลัง น้องเสื้อชมพูน่าจะไม่ได้ไปสอบมานะครับน้องนะครับถ้าทางชุดเหมือนไปตีวอลเล่มาไงไม่รู้นะฮะ ดูข้างหลังเห็นแบบเด็กน้องๆนะครับใส่เสื้อซูเปอร์แมนกันนะครับไปสอบมาใช่ไหมใช่เสื้อซูเปอร์แมนไหมน่ะ อ้าวเดินไปแล้ว ฮะ อ๋อเสื้อรุ่น ขอโทษเรียกเป็นเสื้อซูเปอร์แมนขอโทษครับ มองไม่เห็นมันอยู่ไกลมันอยู่ไกลนะฮะดูท่าทางแบบว่าเป็นเด็กโรงเด็กเรียนมากเลยนะครับ นี่ข้างหลังนี่คือเป็นเด็กโรงเรียนนี้หมดเลยใช่ไหมฮะ ใช่ไหมฮะ แล้วข้างหน้านี่เด็กโรงเรียนไหนฮะเนี่ย ฮะ โรงเรียนฤทธิ์ อุ้ย โรงเรียนสอนรักเนี่ยโอ้โหมีท่าด้วย มีท่าด้วย เด้งเฮลิทด้วยนะฮะ ทำคนเดียวก็เอานะฮะ โอเคก็โอเค นะครับเราไปกันได้นะฮะ นะฮะเมื่อกี้ร้องเพลงชอบกระจีบให้ฟังนะครับเป็นเพลงของฤทธิ์เองนะครับมีอีกเพลงหนึ่งนะครับเป็นเพลงที่ฤทธิ์ยืมเข้ามาร้องนะครับทีนี้คิดว่าทุกคนในที่นี้น่าจะร้องได้นะครับแล้วก็อยากให้ร้องไปด้วยกันดังๆนะครับใครไปสอบมาเมื่อกี้เครียดๆมาปลดปล่อยกันวันนี้นะครับไปร้องเพลงนี้กันครับแพ้ใจครับ